เอาขอเสียงหนึ่งทีแล้ว หัวเราะดังมาก
อยู่ดีๆก็สนุกขึ้นมางั้นน่ะ
มา
ตอบตอบมาหน่อยที่ทำเป็นรัก
อ่าฮะ
ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ
ให้ไว้ใจ
ตอบตอบมาหน่อยสนุกใช่ไหม
สนุกมากเลยครับน้องฮะ
ทำคนไว้ใจเกือบตายเกือบเสียคนหากว่าใคร เข้ามาลอง ยังพอจะหลบหลบหลีกกันได้ทัน
ดีทัน
แต่กับเธอ
แต่ก็เธอ
ฉันเดาผิด
ฉันเดาผิด
ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉั
อ่า
น
one two three ไป
กันแล้วแค่สุดขีด
พอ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 เลย
โอ้โหผมติดเอง
พอเลย
โอเคครับขอบคุณฮะ
สนุกกันจังเลยล่ะ
สนุกจังเลยฮะ
นั่งเหี่ยวเป็นรองเท้าเก่าอยู่ตรงนี้เลย
<laughs> โอเคครับผมต่อไปครับผมเอาอ่างเหมือนกัน
ฮะนี่ลงมาแล้วเหรอเนี่ย
ครับลงแล้วครับพี่ครับผมขอเสียงให้กับน้องอายฮะ
โอ้ลงมาเร็วมาก น้องอาย
น้องอาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอาย
สวัสดี